สวัสดีครับบรรยากาศช่วงเช้าครับมาเบิ่งงัวโคมแม่ลูกครับโคมนี่สิบเก้าห้าร้อยเท่านั้นครับลูกวัยเดือนกว่าแล้ว แม่สูงร้อยสามสิบห้า งัวเพิ่งได้ลูกสองตัวครับแม่ครับแม่อ้างดีน้ำนมดี นมสีเต้าพุ่นนะโอ้ นาเลี้ยงเด้อสดเป็นสดครับโคมนี่นาเลี้ยงครับหางเป็นพัวเลย หางเป็นพัวเลยพุ่นนะ สิบเก้าห้าร้อยเท่านั้นครับงัวเป็นตะเลี้ยงอีกหนึ่งโคมคัดสรรมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน นี่ หนังหนาๆอ่างดีๆเลยนาเลี้ยงสุดๆครับโคมนี่ครับเพราะว่ามันสดครับ เพิ่งได้ลูก โตสองตัวเออตัวที่สองครับ นี่ลูกตัวที่สองครับ ลูกเพศเมียไว้เดือนกว่าครับลำยาวๆเลยลูกครับนี่ งัวหูดีครับงัวหูดีนิสัยดีกินนมโซ่ให้เบิ่งเลยพูดนะต้าวนมให้เบิ่งเลยครับ ต้าวนมให้เบิ่งเลยไผหางัวเลี้ยงอยากได้งัวแม่ลูกครับ สิบเก้าห้าร้อยกะโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับโคมนี่ครับ สิบเก้าห้าร้อยนาเลี้ยงสุดๆแม่สูงร้อยสามสิบห้า แม่ล่ำดีล่ำยาวดีครับแม่ครับ พูดนะพูดต้าวนมดังตับๆเลย สดดีครับงัวลูกสองครับ พูดนะ นี่หาแนวนี้ไปเลี้ยงครับพี่น้องครับเพศเมียอย่างดีบ่ต้องรุ่นยาก ว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ออกมาให้เห็นแล้ว บ่ต้องบ่ต้องรุ่นยากครับโคมนี่ครับนาเลี้ยงสุดๆ สิบเก้าห้าร้อยสูงร้อยสามสิบห้าครับแม่งัวลูกสองครับ เพศสีดำนมสีเต้า พ่วงหางใหญ่ดี นี่หัวนมน้อยๆโอ้ยดูดง่ายๆ เต้าเอาเต้าเอาพุ่นนะลูก ลูกเต้าเอาเต้าเอาครับ เพศสีดำครับ กกหางใหญ่ดีสะโพกเปิดกว้าง หางเป็นพัวเลยครับหางเป็นพัว ลูกไว้เดือนกว่าแล้วลูกไว้เดือนกว่าแล้ว แม่เลี้ยมโตดี ขนเรียบหนังหนาครับ หนางามครับแม่ครับแม่หนางามอยู่ พิกัดบ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับของว่าบ่าวตึงเด้อพิกัดครับ นี่ครับแม่แม่เปลี่ยนเข้าให้แล้วครับ เพราะว่าเข้าเคียงเสียเขาข้างหนึ่ง ไม่มีปัญหาครับ หนาเลี้ยงคือเก่าเพราะว่ามันสดครับงวดสดสด สิบเก้าหาร้อยเล็บงามครับเล็บงามทั้งแม่ทั้งลูก นี่ลูกเต้านมอยู่ นาเลี้ยงครับโคมนี่ครับคุณแม่คุณพ่อนาเลี้ยง เพราะว่างัวยังสดครับงัวบ่ทันได้เฒ่าเลยเนื้อหนังดีๆเลย ลำโตดีๆ อันนั้นบ่แม่นขาทกเด้อครับ <laughs> เพิ่นเหยียบขี้เพิ่นสะบัดออกซื่อๆนี่ ทกถอนประกันให้อยู่แล้วครับสิบห้ามื้อเด้อ นี่ลูกไว้เดือนกว่าแล้ว เต้านมตะตะเลยบรรยากาศช่วงเช้าครับแดดก็บ่มีดอกทางปทุมราชแดดบ่มีครับมื้อนี้ครับ อากาศดีครับอากาศดี หลายคนก็อาจสินอนบ่ทันลุกครับหรืออาจสิลุกแล้ว ก็ได้ครับบางคนตื่นแล้วแต่บ่ทันลุกก็มีครับเพราะว่าอากาศดีเด้อยากนอนต่อครับ <laughs> นี่ไผสนใจโทรมาเด้อสิบเก้าห้าร้อย สิบเก้าห้าร้อย ขอพิกัดใกล้ๆแน่กันแล้วกันครับ งัวราคาแบ่งปันกันไปเลี้ยงครับสดดีครับสดดี เพิ่งลงเครื่องมาใหม่ๆ เพิ่งลงเครื่องมาใหม่ๆเลย นี่อุ้ยลูกกินนมดีขนาด แม่ก็หูอยู่เด้อครับแม่หูอยู่ จับได้ใบได้อยู่ครับแม่ก็ได้ครับ นี่งัวเป็นตะเลี่ยงครับพี่น้องครับงัวเป็นตะเลี่ยง เล็บงามครับเล็บงามอยู่ เมื่อนี้มีมาฝากหนึ่งโคมครับ เป็นโคมงัวแม่ลูก สิบเก้าห้าร้อย แล้วก็งัวทองอยู่ช่วงหลังครับสิบเก้าครับงัวทองส่งใกล้ๆครับคลิปนี้ครับ เอา มักชุดใดครับโคมใดก็โทรหาบ่าวตึงเด้อมักงัวทองหรือมักงัวแม่ลูกครับ โทรมาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนสวัสดีครับผม